วันที่สองสิงหาคม เวลาเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญร่วมบุญแห่เทียนเข้าพรรษาร่วมกัน
วันนี้เราจะแห่เทียนเป็นวันสุดท้ายนะคะในหมู่บ้านบัวทองธานี
ในหมู่บ้านบัวทองธานี
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องร่วมกันปักธงไม้สวรรค์ร่วมกันนะคะธงไม้สวรรค์แห่งนี้
บนถนนเมนใหญ่ด้านซ้ายด้านขวา วันที่สองสิงหาคม
นะคะจะนำพาให้เรานะคะพบแต่ความสุขพุทโธธัมโมสังโฆ
จึงบอกบุญมายังทุกทุกท่าน ขอเชิญ ร่วมการทำบุญแห่เทียนแห่เทียนเข้าพรรษาในหมู่บ้านบัวทองธานี เวลาเจ็ดนาฬิกา ไปวัดพุทโธภาวนาอำเภอ
ปักธงไม้สวรรค์ไม้สวรรค์
เชิญร่วมบุญแห่เทียนเข้าพรรษาร่วมกัน ในหมู่บ้านบัวทองธานี บนถนนเมนใหญ่ด้าน
เรานะคะไปสู่สิ่งที่เราปรารถนาค่ะอยากจะธงไม้สวรรค์ด้านซ้ายด้านขวากันแล้วนะคะธงไม้สวรรค์ด้านซ้ายด้านขวา ธงไม้สวรรค์ด้านซ้ายด้านขวานี่นะคะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่บนถนนเมนของหมู่บ้านบัวทองธานีของเราชาวพื้นที่รักและเคารพทุกท่านเมื่อท่านได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้ ออกมาร่วมกันนะคะ นำพาธงไม้สวรรค์ไปสิ่งที่ท่านปรารถนาปรารถนาสิ่งใดวันนี้เป็นวันสำคัญมากเลยค่ะ นะคะรับเทียนนะคะรับเสร็จแล้วนะคะไว้ด้านหลังกันก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้ออกมานะคะติดธงไม้สวรรค์ร่วมกันนะคะในการเทียนเข้าพรรษา ที่ มีทรัพย์กันทั่วหน้า ทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายดังเม็ดฝนที่โปรยปลายในการลงมาสู่บุญให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้โชคดีมีความสุขกันทั่วหน้าเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวตลาดทุกท่านโชคดีครอบครัวคุณโบสังโฆ พุทโธธรรมโมวันนี้นะคะท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเรานะคะสสเก้งค่ะกับคณะทำงานได้เดินทางมาด้วยนะคะมาบอกบุญกับพ่อแม่พี่น้องเช่นกันอยู่ด้านหลังนี้นะคะท่านที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้ก็ออกมาติดต้นไม้สวรรค์ให้ไม้สวรรค์นำพาชีวิตท่านให้พบแต่ความสุขให้ไม้สวรรค์เป็นแสงสว่างในชีวิตที่ทุกคนปรารถนาไม้สวรรค์อันนี้จะนำบุญนำพาในในสิ่งที่ท่านปรารถนาค่ะมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากนะคะกับการแห่เทียนในวันที่น้องที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้ออกมาปักธงไม้สวรรค์ร่วมกันออกมาปักธงไม้สวรรค์ร่วมกัน
วันที่สอง
สาธุใจที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้สาธุ ไปเห่าเขาทำไม เขาสวย
วันที่สองสิงหาคม
ปักธงไม้สวรรค์นี้ปักธงไม้สวรรค์นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้ออกมานะคะปักธงไม้สวรรค์ด้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงรวยๆทั่วหน้ากันทั่วหน้าค่ะเงินของรักษาได้เลยค่ะ
อนุโมทนาบุญนะคะ
รักนะคะ เข้ามาด้านด้านหลังได้พุทโธธรรมโมสังโฆ ร่ำรวยมั่งคั่งโชคดีมีแต่ความสุขนักของเรานะคะได้เข้ามาในหมู่บ้านเป็นครั้งแรกค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ หมู่บ้านบุรดานะคะหมู่บ้านนันทิยาและชาวชุมชนหมู่บ้านบัวทองธานีค่ะทุกท่านที่มาร่วมกันแห่เทียนในวันนี้ค่ะด้านหลังเรานะคะจะเป็นทรัพย์ร่ำรวยนะคะมั่นคงนะคะมั่งคั่งพุทโธธัมโมสังโฆนะคะกับเทียนเล่มนี้แสงสว่างอันนี้กับเทียนเล่มนี้กับธงไม้สวรรค์ที่ท่านได้ติดนะคะไปยังนะคะต้นเทียนแห่งนี้ให้โชคดีกันทั่วหน้าให้เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายให้ร่ำรวยขายดิบขายดีมากมายให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยแบบนี้ละค่ะ รางวัลที่หนึ่งมาเลยค่ะขอธงไม้สวรรค์ด้านนี้ด้วยค่ะเจ้าหน้าที่ ขอธงไม้สวรรค์ด้านหน้านี้ด้วยค่ะ ธงไม้สวรรค์มาด้านนี้หน่อยนะคะธงไม้สวรรค์ เจ้าหน้าที่ธงไม้สวรรค์ด้านนี้ด้วยค่ะเจ้าค่ะ เจ้าหน้าที่ธงไม้สวรรค์ด้านนี้ด้วยค่ะ ค่ะให้ร่ำรวยมั่นคงมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยด้วยทานศีลภาวนานะคะและร่ำรวยด้วยแสงสว่างแห่งไม้สวรรค์ พ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้ขอเชิญร่วมกันเป็นธงไม้สวรรค์แสงเทียนแสงสว่างแห่งชีวิตแสงเทียนแสงสว่างแห่งชีวิตวันนี้เราจะนำพานะคะความสุขความเจริญรุ่งเรืองที่ท่านพึงปรารถนาจะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจคิดไปที่วัดพุทโธภาวนาค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เสียงประชาสัมพันธ์นี้ให้มั่งมีมั่นคงมั่งคั่งด้วยพุทโธธัมโมสังโฆค่ะพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้นะคะ พุทโธธัมโมสังโฆ ร่ำรวยมั่งมีมั่งคั่งด้วยธงไม้สวรรค์แห่งนี้ธงไม้สวรรค์นะคะขอเดินทางไปยังนะคะหมู่บ้านของเรา ขอให้เกิด
เทียน
เจียน
เลิกกันดี
เลิกกันดี ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มสวยๆ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเท่าไหร่
ไม่ได้จำลูก
ทำไมไม่จำล่ะลูกอายุแปดสิบแปดบอกเลย
แล้วพักอยู่ในนี้นานหรือยัง
พักอยู่ที่นี่นานแล้วค่ะบางบัวทอง
แล้วให้ ถามแทน
ถามได้ว่าก็ถามว่าอยู่ที่นี่นานยัง อยู่ที่นี่นานยัง
ไม่นานนะ
แกหลง แกจำไม่ได้
แล้ววันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
มาทำบุญ
มาทำบุญเข้าพรรษา ใส่บาตรพระจำพรรษา
แสงสว่างแห่งเทียนแสงสว่างแห่งเทียนเดินทางมาที่หมู่บ้านบัวทองธานีขอขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดธงไม้สวรรค์ร่วมกันให้ร่ำรวยมั่งมีมั่งคงมั่งคั่งให้ร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมี
วันนี้เป็นวันมหากุศลค่ะแห่เทียนเข้าพรรษานะคะ ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่ทางหมู่บ้านบัวทองธานีได้จัดกับคณะทำงานหลายหมู่บ้านด้วยกันนะคะ เป็นการแห่เทียนเข้าพรรษา วันนี้เป็นวันสุดท้ายเราจะแห่ไปที่วัดพุทโธภาวนาค่ะ ก็คณะของเรานี่วันนี้มาร่วมงานกันร้อยกว่าคนค่ะ
ตอนเช้านี้เจ็ดโมงนี่เราจะแห่จากไหนไปไหนครับ
เมื่อเช้านี้เราแห่จากถนนเมนด้านซ้ายด้านขวาของในหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเป็นตลาดของหมู่บ้าน ตั้งแต่ต้นถนนไปยังสุดซอยนะคะ ก็มีพ่อแม่พี่น้องออกมาร่วมกันทำบุญเยอะมากเลย แล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันมหากุศลคือเป็นวันเอ่อเรียกว่าเข้าพรรษาเทียนเล่มนี้จะนำพาชีวิตของเรานะคะ ไปสู่แสงสว่างที่ท่านพึงปรารถนาโดยการติดธงไม้สวรรค์ค่ะ ไปที่วัดพุทโธภาวนาเมื่อเช้านี้นะคะ ที่ถนนเมนด้านซ้ายด้านขวาคนเยอะมากๆเลยออกมาร่วมปักธงไม้สวรรค์ที่ทำบุญร่วมกัน จะเดินทางไปที่วัดพุทโธภาวนาอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
เป็นความคิดริเริ่มยังไงครับเราเล่าให้ฟังหน่อย
ความคิดริเริ่มเราเนื่องมาจากว่าชุมชนบัวทองธานีของเราเนี่ยมีประมาณ สามหมื่นกว่าคนนะคะ แล้วก็บางคนเขาไม่มีโอกาสที่จะเดินทางไปที่วัด เราก็เลยริเริ่มด้วยการแห่เทียน แห่เทียนแล้วปักธงไม้สวรรค์อันนี้ค่ะ ค่ะ แล้วแต่จิตศรัทธาของท่านนำพาชีวิตของเรานะคะ อธิษฐานจิตสิ่งที่ท่านปรารถนาด้วยด้วยคำอธิษฐานของท่านนะคะ เราก็บอกบุญไปยังท่านด้วยพุทโธธัมโมสังโฆมีโชค มีทรัพย์ มั่นคง มั่งมีมั่งคั่ง ด้วยแสงสว่างแห่งเทียนเล่มนี้ค่ะ ถนนด้านซ้ายด้านขวาคนออกมาเยอะมากเลย ซึ่งเป็นความคิดที่เริ่ม ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ เราทำมาแล้วหลายวัด แล้วจะดำเนินต่อไปหลายหลายครั้ง ซึ่ง พระก็ไม่ได้มาแห่เทียนในนี้แล้วเพราะกิจกรรมของ ในเรื่องของพุทธศาสนามีเยอะค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราเดินทางไปที่วัดพุทโธภาวนาค่ะ ด้านซ้ายด้านขวานี่ก็ทำบุญกันเยอะเลยค่ะ